สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ทางช่อง Big Bang Gamer เลยนะครับผม ผมจะลงคลิปนะครับ ประมาณ 3 คลิปต่อ 1 สัปดาห์นะครับผม จะลงทุกสัปดาห์เลย วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับว่าโดนสกิลแชงคูดทีเดียวไม่ตายนะครับทำยังไงนะครับผม หลายคนมีปัญหาเรื่องนี้มากเลยนะครับผมโดนสกิลแชงคูดทีเดียวตายนะครับ เออ พี่มันจะโกงเกินไปเป้าวะแชงคูดนะครับ โดนสกิลทีเดียวตาย สกิลทีเดียวตายนะครับผมโอ้โห โกงมากเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคนะครับ โดนสกิลแชงคูดทีเดียวไม่ตายนะครับผม งั้นก็อย่ารอช้ากันเลยดีกว่านะครับ เข้าไปดูกันเลยดีกว่านะ เข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับ ผมก็จะคุ้นเคยนะครับ กับตัวละครของผมนะครับผม ตัวละครของผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ผมแนะนำไปแล้วนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมโดนสกิลแชงคูดทีเดียวไม่ตายนะครับทำยังไงนะครับผม ผมจะบอกให้นะครับว่ามันเป็นสกิลเฉพาะสาย defense เท่านั้นนะครับผมเฉพาะสาย defense เท่านั้นนะครับ ที่จะโดนสกิลแชงคูดทีเดียวไม่ตายนะครับ สาย Attack เหมือนเดิมนะครับ สาย Attack โดนทีเดียวตายเหมือนเดิมนะครับผม เราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับผม ว่าสาย defense นะครับโดนสกิลแชงคูดทีเดียวไม่ตายยังไงนะครับ ผมจะเข้ามาที่หน้านะครับคอกโคไดนะครับผมเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับผม แล้วคุณก็จะเห็นตรงนี้นะครับ เห็นปะครับ เห็นปะครับ Character Boost นะครับ มันคือการ boost trait นะครับผม boost trait ก็จะมีอยู่ 2 ขั้นนะครับ ก็คือขั้นแรกกับขั้นที่ 2 นะครับผม ผม boost trait มาแล้วขั้นหนึ่งนะครับ ก็คือขั้นแรกนะครับผม boost trait แค่ขั้นแรกก็โดนสกิลแชงคูดไม่ตายแล้วครับ เรากดเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับทำไมมันโดนสกิลแชงคูดไม่ตายนะครับผม ผมก็จะเปิดเข้าไปนะครับที่ boost trait นะครับผมคุณเห็นไหมครับ boost trait นี่นะครับผม เมื่อก่อนที่จะโดน damage นะครับ เมื่อเลือดคุณมีมากกว่า 60%นะครับ จะ boost เลือดเพิ่มขึ้นนะครับ 5%เลยนะครับผม มันสามารถกันตายได้ 1 รอบนะครับ โดยจะเพิ่มเลือดขึ้น 5%นะครับผม แล้วก็รู้เรื่องกันไปแล้วนะครับผม เรามาดู boost ขั้น 2 กันนะครับ boost ขั้น 2 นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับผม boost ขั้น 2 ก็คือก่อนที่จะโดน damage นะครับ เมื่อเลือดของคุณมีมากกว่า 45%นะครับ คุณก็จะเพิ่มเลือดขึ้นนะครับ 5%นะครับ Recovery HP by 5%นะครับผม ก็ถ้า boost ขึ้น ก็พูดเข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้า boost ขั้นแรกนะครับ กันตายได้ 1 รอบ ถ้า boost ขั้น 2 นะครับ สามารถกันตายได้ 2 รอบนั่นเองนะครับผม และไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผม ผมจะมาบอกแต่ละสาย boost เลยครับ boost แต่ละสายนะครับ ของสาย Attack Defense และสายวิ่งนะครับ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผม สาย Attack ก็ boost ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ เข้าไปที่ลูฟี่นะครับ ลูฟี่นี้ลูฟี่ 30 ล้านนะครับ เป็นตอนที่สู้กับคอกโคไดนั่นเองนะครับผม เรามาดู boost ขั้นแรกเลยครับ boost ขั้นแรกของลูฟี่นะครับ boost ขั้นแรกของลูฟี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ส่วนใหญ่สาย Attack คือเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ก็คือจะเพิ่ม Critical Damage นะครับ เพิ่มมาประมาณ 10% นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับผม มาดู boost ขั้น 2 กันดีกว่า boost ขั้น 2 ก็จะเพิ่ม Critical Damage นะครับ เพิ่มมาประมาณ 20% เลยครับผม 20 บวก 10 ก็จะเป็น 30% เลยนะ คุณสามารถ เมื่อคุณ boost 2รอบแล้วใช่ไหม คุณก็จะมี damage critical damage เพิ่มขึ้น 30% เลยนะ และแต่ละขั้นนะครับ แต่ละขั้นนะครับ นี่ บวก Attack 100 นะครับผม บวก HP 280 นะครับ บวก Defense นะครับ 70 นะครับผม แต่ละ boost แต่ละขั้นก็จะมีพวกสายนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ทำให้ตัวละครของคุณนั้นเก่งขึ้นนะครับผม ตอนแรกมีคนสงสัยนะครับว่า สายว่าทำไม Attack ของผมตัวละครเริ่มต้นทำไมมันเยอะจังใช่ไหม 1,900 โอ้โห ผมก็มาบอกนี่เลยนะครับผม เราก็จะมาดูสาย Attack กับสาย Defense ไปแล้วใช่ไหม แล้วก็มาดูสายวิ่งกันดีกว่านะ สายวิ่งนะครับ ผมจะเข้าไปที่ลูฟี่เลยนะครับผม ลูฟี่ เป็นลูฟี่นะครับ ตอนที่ช่วยเอสนะครับผม ที่สงครามมารินฟอร์ดนะครับผม เป็นลูฟี่ร่างช่วงสงครามนะครับผม เป็นตัวละครสายวิ่งที่วิ่งช้ามาก <laughs> ใช่ผมไม่รู้มันมาอยู่สายวิ่งได้ไงนะ แต่วิ่งเท่ากับสาย Attack กับ Defense เลยนะครับ เป็นวิ่งช้ามากครับ เหมือนในเมะเลย ในเมะก็วิ่งช้ามากเลยครับ กว่าจะช่วยเอสได้นะครับ เหงื่อแตกกันเลยทีเดียวนะครับผม เราก็มาดูที่ boost trait กันเลยนะครับผม boost trait boost trait มาดูที่ขั้นแรกกันก่อนนะครับผม ขั้นแรกก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ บอกย้ำเลยนะครับว่าสายวิ่งทุกตัวเป็นแบบนี้ทั้งนั้นนะครับผม สายวิ่งทุกตัวเป็นแบบนี้ทั้งนั้นกันนะครับผม เมื่อเลือดของคุณมีมากกว่า 100%นะครับ จะทำให้เอฟเฟกต์ damage แรงขึ้นนะครับผม มันเห็นผลนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเห็นผลมากเลยนะครับ เมื่อเลือดคุณมากกว่า 100%เมื่อคุณทำ damage มันจะแรงจริง ๆ นะครับผม ผมเคยไป skill นะครับ ใส่แชงคูดนะครับ เลือดเหลือ1เลย <laughs> เออ แรงมากนะครับผม ลูฟี่นะครับ ช่วงสงครามเวล100นะครับผม มาดู boost ขั้น 2 กันนะครับผม boost ขั้น 2 นะครับ เมื่อเลือดของคุณนะครับ มีมากกว่า 97%นะครับ จะสามารถทำ damage แรงขึ้นไปอีกนะครับผม แรงขึ้นไปอีกเลยครับ นั่นก็เท่ากับว่าถ้าคุณ boost 2รอบนะครับ และคุณมีเลือดมากกว่า 97%นะครับ คุณจะสามารถทำ damage ได้แรงมากเลย แรงสุดๆเลย ผมไม่รู้นะครับว่าตีหรือใช้ skill นะครับ ที่มันแรงขึ้นแต่ผมในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ ที่ผมเล่นมานะครับ ผมว่าทั้งใช้ skill และตีธรรมดาคือมันแรงขึ้นจริง ๆ ครับ มันเห็นผลจริง ๆ ผมแนะนำนะครับ ให้ boost เยอะๆนะครับ ถ้าจะเอาไปสู้ลง rank นะครับผม งั้นเราก็มาถึงช่วงไฮไลท์ของคลิปกันเลยนะครับผม ว่าทำไมแชงคูดกับหนวดดำนะครับ ถึงเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับผม เราเข้าไปที่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เราเข้าไปที่ Character Boost นะครับผม กดเข้าไปเลย มาดู boost ขั้นแรกของแชงคูดกันนะครับ แชงคูดเป็นสาย Attack นะครับผม แต่ทำไม boost ไม่ใช่สาย Attack เออ ทำไมนะ ทำไมอ่ะ นี่แหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมแชงคูดถึงเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับผม คือแชงคูดมันเป็นตัวที่ damage แรงอยู่แล้วนะครับ แชงคูดเป็นตัวที่ไม่ต้องการ damage อีกแล้วนะครับ มันแรงอยู่แล้วนะครับผม boost ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เมื่อคุณทำ damage ใส่อะไรใส่ตัวไหนก็ได้นะครับผม จะมีโอกาสติด stun นะครับ ถึง 3% damage ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะ skill ตีธรรมดานะครับ จะมีโอกาสติด stun 3%เลยนะครับผม มาดู boost ขั้น 2 นะครับ ของแชงคูดกันเลยดีกว่านะครับผม boost ขั้น 2 ของแชงคูดก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือจาก 3%เพิ่มมาเป็น 5 เอ้ย ไม่ใช่ บวกขึ้นมาอีกครับ เป็นบวกขึ้นมาอีก 5%นะครับ เป็น 8%เลยนะครับผม จะมีโอกาสติด stun 8%เลย นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมแชงคูดถึงเป็นตัวละครที่โกงที่สุดนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับผม คือไอ้เฮียเนี่ย ไม่ boost เหมือนสาย attack ธรรมดานะครับผม <laughs> มันโกงจริง ๆ นะครับ มันโกงจริงๆ ต้องยอมรับเลยนะครับ ว่ามันโกงมากเลย เราก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือหนวดดำนั่นเองนะครับ ทำไมผมถึงยกย่องให้มันเป็นตัวละครสาย defense ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผม เรากดเข้าไปที่ boost กันเลยนะครับ character boost นะครับผม กดเข้าไปที่ boost trait นะครับ มันจะขึ้นมารูปแบบนี้เลยนะครับผม ผมจะอ่านแบบคร่าวๆนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ได้มั่งไม่ได้บ้าง <laughs> สลับกันไปนะครับผม เท่าที่ผมเข้าใจมานะครับว่าก็คือก่อนที่ damage นะครับ ก่อนที่จะโดน damage นะครับ เมื่อคุณมีเลือดมากกว่า 60% นะครับ จะ Recovery HP นะครับ หรือว่าเพิ่ม HP นะครับ 15% เลย นั่นหมายความว่าคุณสามารถกันตายได้ 1 รอบ และจะสามารถเพิ่ม HP ขึ้นได้มากกว่าสาย defense ธรรมดาถึง 10% เลยนะครับผม แล้วก็มาดู boost ขั้น 2 ครับ boost ขั้น 2 ของหนวดดำนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ก็ก่อนที่จะโดน damage นะครับ เมื่อคุณมีเลือดมากกว่า 45% นะครับ จะ Recovery HP นะครับ 15% นะครับ หรือเพิ่ม HP 15% นะครับผม เพิ่มขึ้นมาเต็มๆเลยนะครับ 15% ซึ่งมากกว่าสาย defense ธรรมดาถึง 10% เลยนะครับผม เนี่ยแหละครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมหนวดดำถึงเป็นตัวละครที่โกง ถึงเป็นตัวละครสาย defense ที่โกงที่สุดณปัจจุบันนะครับผม เราก็รู้เหตุผลกันแล้วนะครับผมว่าทำไมมันถึง 2 ตัวนี้ถึงเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดณปัจจุบันนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับผม งั้นผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผม ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถติเข้ามาได้เลยนะครับผม แต่ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Big Bang Gamer ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ